สวัสดีนะครับ อยู่วันนี้กับรถดีมนะครับ ตระกูลคาบูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวฟ100ดีม100 125คาบูนะครับ ที่มีสายท่ออากาศแบบนี้นะครับ ก็ไปก้มดูรถตัวเองได้เลยตระกูลเวฟอ่ะตระกูลแม่บ้านอ่ะใส่ฮอนด้านะครับ ท่อตัวนี้จะเป็นท่อระบายไอไม่ใช่ท่อระบายครับท่อระบายท่อหายใจแหละพูดง่ายๆมันจะระบายตรงนี้ ท่อตรงนี้ห้ามตันครับรถคันนี้มีอาการสะดุดนะครับวอดๆด้วย สิ่งที่ผมตกใจคือนะครับเนี่ยเขาไปต่อกันยังไงไม่รู้ไหมนะครับ มันสายมันหักอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย สายมันหักอยู่ตรงนี้ก็ทำให้ เหมือนเราไปจุกมันไว้นะครับ ถ้าทำแบบนี้คือต้องไปแก้ใหม่ หรือว่าชักออกก็ได้เอาไปปล่อยลงที่อื่นก็ได้นะครับ แล้วก็อุดตรงที่เข้าหม้อกรองตรงนี้ออกก็ได้ ก็คือสาเหตุเลยก็คือต่อแล้วสายมันหักนะครับไอ้สายตัวนี้สามารถ ต่อไปที่อื่นก็ได้นะครับหรือว่าจะชักออกก็ได้ แต่ถ้าเวลาชักออกนะครับ น้ำฝนเข้ารถมันจะดับนะครับเนี่ยก็สามารถต่อลงที่ไหนก็ได้เนี่ยเพื่อไม่ให้น้ำเข้าอ่ะเอาวนขึ้นไปข้างบนสูงๆแล้วก็ลงล่างก็ได้แบบนี้ แบบนี้เลยทำแบบนี้ก็ มันจะช่วยได้นะครับ จะไม่ให้น้ำเข้าฝุ่นเข้านะครับ เพราะว่ามันเป็นท่อหายใจของคาบูนะครับเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมนะครับเช็คสายด้วย ถ้าเพื่อนๆจะต่อสายก็เอา โลมาเป่าสายด้วย สายข้างในตันไหมมีแมลงอะไรไปทำรังข้างในไหมอย่างเงี้ย แต่ส่วนมาก จะไม่ใส่ก็ได้นะครับ บอกก่อนไม่ใส่ก็ได้ แต่ก็ต้องดูแลด้วยอย่าให้อะไรมันตันตรงท่อนะครับ และท่อตรงเนี้ย สามารถ อุดได้เห็นไหมผมอุดเลยผมชักออกแล้ว ผมเอาไว้ลงข้างล่างดีกว่าเพราะว่า ชุดกรองของมันเนี่ยเสียไปแล้ว ผมก็เอาน็อตอุดตรงนี้แล้วก็ วนสายขึ้นข้างบนอ่ะ ลงข้างล่างแบบนี้เป็นอันจบนะครับ ใช้งานได้